สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เรามีคำทำนายดวงปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับชาวราศีกุมมาฝากค่ะ ปีนี้จะเป็นปีที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ทั้งด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ มาดูกันว่าในปีนี้ชาวราศีกุมจะต้องเตรียมตัวรับมือกับอะไรบ้าง พร้อมทั้งเคล็ดลับเสริมดวงที่จะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านปีนี้ไปได้อย่างมั่นใจและประสบความสำเร็จค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่ชาวราศีกุมต้องใช้ความพยายามมากขึ้นในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือการย้ายงานที่คุณต้องปรับตัวให้เร็วขึ้น โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาจะทำให้คุณได้พัฒนาทักษะและขยายความสามารถในงานที่ทำอยู่ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ปีนี้จะมีโอกาสขยายฐานลูกค้าและเติบโตมากขึ้น แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการบริหารจัดการ การเงินและเวลา เพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดจากภาระที่มากเกินไป การเงินของชาวราศีกุมในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอจากงานที่ทำอยู่ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดในบางช่วง ควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือการลงทุนที่อาจเสี่ยงเกินไป คำแนะนำคือให้จัดระเบียบการเงินอย่างมีระเบียบ ตั้งงบประมาณรายเดือนและหมั่นออมเงินอย่างต่อเนื่อง เพื่อความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ความรักของชาวราศีกุม ปีนี้จะเป็นปีที่ชาวกุมจะพบกับคนที่มีลักษณะตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง การรู้จักเปิดใจและปล่อยให้ความรักค่อยๆพัฒนา จะช่วยให้คุณได้พบกับคนที่ใช่ในที่สุดค่ะ คนมีคู่ ความรักของชาวราศีกุมในปีนี้จะมีความมั่นคงและความเข้าใจมากขึ้น คู่ของคุณจะให้การสนับสนุนในเรื่องต่างๆ และอาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น การซื้อบ้านหรือการเดินทางระยะยาว สุขภาพของชาวราศีกุมในปีนี้ค่อนข้างดี แต่ต้องระมัดระวังเรื่องความเครียดที่อาจสะสมจากงานหรือความวิตกกังวล ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและดูแลจิตใจ เช่น การทำสมาธิหรือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ควรระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจและภูมิแพ้ วิธีเสริมดวงของชาวราศีกุม ข้อหนึ่ง สวมใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่มีสีฟ้าหรือสีเขียว เพื่อเสริมพลังด้านโชคลาภและการเจรจา ข้อสอง ทำบุญด้วยการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหรือบริจาคให้กับองค์กรที่ช่วยเหลือสัตว์ เพื่อเสริมดวงด้านการงานและความสำเร็จ ข้อสาม ปลูกต้นไม้มงคลเช่น ต้นไผ่หรือว่านหางจระเข้ เพื่อช่วยเสริมพลังบวกและป้องกันสิ่งไม่ดี ในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับชาวราศีกุมจะเป็นปีที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ และความท้าทาย ที่ช่วยให้คุณเติบโตในหลายๆด้าน ทั้งการงานที่พัฒนาไปในทิศทางที่ดี การเงินที่ควรมีการวางแผนให้รอบคอบ และความรักที่มั่นคง คุณจะสามารถผ่านพ้นความท้าทายต่างๆไปได้ด้วยความตั้งใจและความพยายามของคุณ ขอให้ชาวราศีกุมทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคำทำนายดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ